恭喜毕业ค่ะ ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานค่ะ
ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีมีแต่ความสุขนะคะ โชคดีนะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ Congratulation ค่ะ ขอให้พี่ปีสี่มีหน้าที่การงานที่ดี
ขอให้พี่ปีสี่เจอเพื่อนทำงานที่ดี
ชีวิต happy ในทุกวันค่ะ บ๊ายบาย
大家好，恭喜毕业นะคะ ยินดีกับพี่ๆทุกคนนะคะ ที่จบการศึกษาแล้วนะคะ
ก็ขอให้พวกพี่นะคะ เจอสังคมการทำงานที่ดีนะคะ แล้วก็มีเงินเดือนเยอะๆเลย ขอให้พี่ๆสมปรารถนาทุกประการเลยนะคะ งานก็ขอให้ราบรื่นทุกอย่างเลย
เงินดีอย่าลืมพวกหนูนะ บ๊ายบาย
ยินดีกับพี่ๆปีสี่ทุกคนค่ะ ขอบคุณที่คอย support น้องๆมาตลอดนะคะ